ไปกินซูชิเหรอครับ พี่ไม่อยู่ณดาฉายเดี่ยวนะครับ วันนี้ น้องณดาฉายเดี่ยวเห็นไหมครับ น่ารักนะครับ คุณณดา ตอนนี้เราออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับ ออกจากหมู่บ้านแล้ว อะไรครับ เดี๋ยวณดาจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ที
ซูชิ
ซูชิเหรอครับ ที่
อีทวิว
ซิดอีทวิวครับ ชอบกินอะไรครับ น้องณดา
กุ้ง
อุ้งแล้วอะไรอีกครับ
แซลมอน
ว้าว วันนี้ชวนคุณตาคุณยายมาด้วยเหรอ พี่ไปไหนอ่ะ พี่ หัวหน้าเธอไปไหน ไปประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ น้องระดาไม่ไปเหรอ
ไม่
เพราะอะไรอ่ะ
ขี้เกียจ
อ๋อขี้เกียจ
เรียนหนังสือ
อ๋อ ขี้เกียจ โอเคนะครับ แล้วเจอกันที่อีทวิวนะครับ
อ่ะ
ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย วันนี้ออกสื่อนะ ไม่เอานะ
ไม่ หนูไม่ให้หนูไม่ให้ถ่ายรูปหรอก
เพราะอะไรอ่ะ
ตาไม่ให้กล้องถ่ายรูป
แล้วหนูถ่ายไม่เป็น ระวังระวังเดียว
หนูถ่ายเป็น
อ่ะหนูชี้ก่อนดิว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่
อ่ะนี่โอ้ย
ตาต้องเอาให้หนูอ่ะ
โอ้ยผ่าน ผ่านหน้าบ้านหยีม้อยด้วยนี่ไง นี่ไงบ้านเขาเนี่ย อ่ะอ่ะบอกหน่อยว่าถึงไหนแล้ว โอ้ยแถวนี้น่าถ่ายรูปจังเลย บ้านใครเนี่ย เดี๋ยวเราถึงที่สถานที่เราไปทานข้าวแล้วเราจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ เพราะน้องระดาเขาสั่งเรื่องอะไร
หนังเป็นเรื่องแบบแบบคนจีนคนไทยอ่ะ
อ๋อเหรอ
คนจีนคนไทย
หนังคนจีนคนไทย แล้วนาดาเป็นคนจีนคนไทย
เนี่ยคนนี้คนอะไร
นาดา นาดาหนูเป็นคนไทยและคนจีน
คนคนกลาง
อ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
นาดาทำอะไรให้ใครคะ สุดยอดเลย โอ้โห เก่งมากเลยครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ใครใคร นี่ของใครคะ นี่นะครับ น้องนาดานะครับ น้องนาดา ที่นี่เขาเรียกอะไรนาดา
ซูชิโร่
โอ้โห ดูหน้าเบลอเลย อ่า เดี๋ยวอาหารมานะครับ เราจะถ่ายอีกทีนะครับว่าณดากินอะไรบ้างวันนี้ ทำนี่เหมือนไปโรงแรมอ่ะทำให้เหมือนที่ไปโรงแรมกินที่โรงแรม สองมือเลย วันนั้นไปโรงแรมอ่ะ
เอาณดาได้แล้วนี่
แล้วเราเคี้ยวให้ท่านผู้ชมดูดิ เคี้ยวอร่อยไหม
ทำมือ
โอ้โหทำไมไม่เช็ดมือ โอ้โห อร่อยมากเลยนะครับ ดูเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลยนะครับ ไหนสุดยอดทำยังไง เออเอออย่ามือไปขยี้ตาลูก
อร่อยทำไง
โอ้โห เอายกความไปเลยไง โอ้ โอ้โห เราก็ได้รับประทานอาหารกันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ทาวเวอร์เรา เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ ใช่ไหมครับนาดาเราจะไปต่อที่ไหน
มาได้กดจ่ายเงินให้หน่อยลูก
โอ้เขาเก่งด้วยนะ นาดากดเงินด้วย
กดจ่ายเงินทำไงฮะ
อานาดากด
สีเหลืองสีเหลือง
ไม่ใช่นั่นมัน นี่นี่นี่
สีเหลือง
โอ้โห สุดยอด แล้วเราไปต่อที่ไหน ต่ออาหารที่ไหนล่ะฮัลโหล
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรต่อ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหม ไม่เอาแล้วใช่ไหม นาดาไม่เอาแล้วใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นทำไมคนเยอะจัง อ๋อณดามาเซเว่นเส้นนะครับ ณดาณดาบ๊ายบาย อ่าอันนี้ณดามาถึงแล้วครับ
โอ้เท้าอยู่
คุยณดาคุยหน่อยณดามากินอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไม่รู้ได้ไงอ่ะ อย่าเอานี่ปิดเดมากินอะไรเนี่ยที่เนี่ยเขากินอะไรกัน
อื ม
ต่อท่านผู้ชมนี่ณดา
มันเหม็นอะไรอ่ะ
อ้าว อ้าว เอานี่ร้านร้านไอติมเขาต้องหอมนี่เหม็นอะไรไงอ่ะ ดูทำหน้าดิ <laughs> บอกลูก นี่
เมนูอาหาร
มีขี้ฟันออกมาด้วย
เออเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอติมมาแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม
ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ค่ะ Swensen's มี
ขออนุญาตถ่ายน้องหน่อยนะ
มะม่วงซันเดย์ไซส์ L นะคะ ก็จะตัวนี้ก็จะได้ไอศครีมทั้งหมดสามลูกนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวใบเตยแล้วก็เยลลี่มะม่วงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่พนักงานจะมารับออเดอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ตากับยายกินอะไรอ่ะ
หนูอยากเอาอันนี้อ่ะ
ยาย ตากับยายกินอะไร
ก็มะม่วงอ่ะ
ไหนหมุนให้ตาดูซิเป็นไงรูปอะไร
ไหนหมุนดิหมุนดิหมุนให้ตาดูสิ
อ่ะหมุนไปสวยๆนะ
โอ้โห สวยสวยโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
หันหน้านี้หันหน้านี้ให้ตาดู
โอ้ย ยอด นี่ของคุณยายครับของคุณยายก็เสร็จแล้วครับ ของณดามีสองอันเลย อ่ะ
ข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ไปไปไป
ได้เดี๋ยวหนูหนูก็เดินไปเลยเดินไปอย่าออกไปนอกแกอย่าไกลนะอิ่มแล้วนะครับ เอากลับบ้านดีกว่าบ๊ายบายปิดคลิปณดาปิดคลิปสวัสดีค่ะ
ไม่ หนูอยากไป